สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชา ฉัตรฉายแสง มาจากมหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้จะมานำเสนอแม่เจริญข้าวหลามสามรส คุณเคยประสบปัญหาการทุบกระบอกข้าวหลามกันหรือไม่ คาดว่าหลายคนไม่สามารถทุบกระบอกข้าวหลามได้ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่ต้องออกแรงเยอะเป็นพิเศษกับการที่จะทานข้าวหลาม ซึ่งเมื่อเปิดกระบอกข้าวหลามได้แล้ว เราก็ทานไม่ค่อยจะหมด หากจะเก็บไว้รับประทานในครั้งต่อไป ก็เก็บไว้ได้ไม่นาน และยังทำให้เสียรสชาติด้วย แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อได้พบกับแม่เจริญข้าวหลามสามรสของดีหนองมน จังหวัดชลบุรี ด้วยประสบการณ์กว่า 40 ปีในการคัดสรรวัตถุดิบที่ดี มีคุณภาพ ในการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพมาผลิตข้าวหลามที่หอมหวานมันอร่อย มีให้เลือกถึง 3 รสชาติ คือ รสชาเขียว รสส้ม และรสดั้งเดิม โดยนำมาผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีกระบวนการผลิตและบรรจุภัณฑ์ที่ง่ายต่อการเปิดทาน ซึ่งบรรจุภัณฑ์นี้สะดวกต่อการพกพา สามารถเก็บแช่แข็งไว้ในตู้เย็นได้นาน และเมื่อจะนำมารับประทานก็สามารถนำมาอุ่นในไมโครเวฟได้ ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคที่ชอบทานด้านหน้าของข้าวหลาม ขนาดเหมาะสำหรับการบริโภคครั้งเดียวหมด อีกทั้งราคาไม่แพงด้วย นึกถึงข้าวหลามทีไร ต้องแม่เจริญข้าวหลามสามรส